ยค่ะ
ขอเสียงให้กับคุณอิงด้วยค่ะ
เย้
พวกเรา INKY B
ใช่ เราลองแนะนำตัวแบบที่ Galaxy AI บอกให้เราทำไหมอ่ะหนึ่งแบบหนึ่งสองสามพวกเรา INKY B อย่างเงี้ยอ่ะน้องเนยโอเคไหมอ่ามาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา INKY B ค่ะ ได้อยู่นะ
ได้ไหม
ได้ได้ไหมคะทุกคน ใช่ไหมน้องเนยสนใจฟอร์มวงไหมคะ สนใจไหมคะ น้องเนย เมื่อกี้ผ้าคือผ้าน้องเอ้ยผ้าน้องเนยใหญ่มากจริงๆแล้วใหญ่มาก
ถ้าน้องเนยผูกใหญ่มาก อ้าวไม่ใหญ่เท่ากันปะ
อ้าวทำไมมันผูกล่ะ มีใคร น้องเนยผูกผ้าไว้เหรอคะ
น้องโบก็ผูก
อย่างเนี้ยผ้าเราผ้าเราไม่เท่ากันแหมอันนี้คือเช็ดหน้าเผื่อพี่ๆทุกคนได้เลยนะคะ เนี่ยจดชื่อ ไหนไหนลองเช็ดหน้าพี่โบกี้หน่อยเช็ดหน้าพี่โบกี้ อ่ะก็ก็วันนี้นะคะ พวกเรา INKY B นะคะ ก็อ่าได้มาฟอร์มตัวกันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าพิเศษสุดๆอ่า
พิเศษจริงเอออยู่ดีๆก็ต้องมาเต้นเนี่ย
น้องเนยน้องเนยตื่นเต้นไหมคะ
พิเศษมาก
ตื่นเต้นไหมคะใช่ไหมคือไหนๆเราฟอร์มวงกันขนาดเนี้ยอิงว่าเราต้องถ่ายรูปเก็บปกไว้ก่อน เออ เพราะว่านานๆที แล้วเราต้องมีปกอัลบั้มถูกไหมเอ้ยเขาเรียกยังไม่ถึงอัลบั้มปกโปรไฟล์โปรไฟล์เออโปรไฟล์ศิลปิน
ปกแบบ cover cover โปรไฟล์ของวง ใช่
อ่ะแต่ว่าน้องเนยพร้อมไหมคะ เดี๋ยวสอนพี่ๆโพสท่าก่อนได้ไหมอ่ะลองลองสักท่าหนึ่งโอ้
โอ้
ท่า
น้องเนยชนะ
อันนี้เหรอ อย่างนี้เลยนะ โอเคงั้นทำเราเดี๋ยวทำท่านี้กัน แต่ว่าก่อนที่จะถ่าย เดี๋ยวเราช่วยเรียกมีพี่คนหนึ่งมาช่วยถ่ายดีไหมเอาไหมโอเควันค่ะ แหมขึ้นมาช่วยน้องถ่ายหน่อย
ถ้าถ่ายจากตรงนี้ได้ไหม หรือว่าต้องขึ้นไปถ่ายบนเวที
แล้วแต่พี่เลยแต่ว่า
เออขึ้นก็ได้
ขึ้นมาละกันเขาจะได้เห็นพี่ด้วย เพราะเขาเห็นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าขอเสียงให้คุณ De Tawuan อีกหนึ่งทีนะคะ
อันนี้ขึ้นมาในฐานะช่างกล้องครับ ฝากตัวด้วยครับ อันนี้วงกระเป๋าแบรนด์เนมครับ ไม่มีอะไรครับ
เรายังขาด
ก็เจเจชอบแย่งเน็ตเลยต้องมีเน็ตส่วนตัว
อ่ะพี่เตเอาไงวงไหน
ขอขอชื่อวงก่อนจะได้รู้มุมภาพ ชื่อวงอะไรนะครับ
INKY B
INKY B ดูน่ารักอ่ะอ่ะงั้นขอภาพแบบ
Galaxy AI เขาตั้งให้เลยนะเนี่ย
อันนี้ Galaxy AI ตั้งให้ใช่ปะ
ใช่
ดีถ้าอิงตั้งเองไม่น่าได้แบบนี้ โอเค
แหมตัวเองหืมมาอ่ะน้องเนยโพสท่าเลยค่ะ เดี๋ยวพี่พี่ทำตาม
ขยับขยับตรงนี้นิดนึงครับ ขอให้อยู่ center นิดนึง
อ่ะขยับขยับซ้ายนะคะอ่า
น้องเนยอยู่ center ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เป็น main visual ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เป็น main visual
เป็น visual เป็น visual
แล้วใครเป็น main dance นะน้องเนย
น้องอิงค่ะ
บอกกี้บอกกี้ขอถอยหลังสักสองก้าวได้ไหมครับ
โบกี้เป็น main ถอยหลังหรือเดินหน้านะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังน้องเนยถอยหลังสองก้าว
โอเค แล้วขอชิดชิดกันนิดนึงครับ
ชิดชิดโอเคชิดชิด
feel เอ่อหน้าปกคู่สร้างคู่สม
อ่าท่าไหนดีคะน้องเนยทำท่านี้รอแล้วโอเค
โอเค ขอคิวๆนะครับคิวๆครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่พี่จะทำให้น้องตายให้ได้เองวลันทรรู้
ไม่เป็นไรน้องไม่กลัวน้องมี best face
พี่ก็มี นี่อ่ะขอเลือกก่อน เอ้ย ขออีกทีได้ไหมครับ น้องเนยหลับตาครับ ขออีกทีอิงรอดแล้วอิงรอดแล้ว ขออีกที
ทิ้งเลย โอเค
โอเค one two three one two three โอเคน่ารักมากหุยขอซูมได้ว่าน้องเนยมีเคสพิเศษเหรอ อิงไม่ต้องทำหน้าพี่ถ่ายเคส โอเค เนี่ยแหละปกอัลบั้ม
อุ๊ย ไหน เอาเป็นเคส อ้าว
ไม่ไม่อ่ะให้เลือกให้เลือกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าปกอัลบั้มเนี่ยทุกคนต้องรอดหมด
ได้ค่ะ อุ้ยรอดจริง
ให้ approve อันนี้อิงโอเคไหม
อันนี้แบบไม่ อันนี้แกล้งแล้ว
ดีใจนะคะที่ไม่เป็นศัตรูกับพี่เต
ไม่ได้เป็นศัตรูค่ะพากันเข้าวัดบ่อยๆ แต่ว่า
วัดไม่ช่วยอะไรเลย
วัดไม่ช่วยอะไรเลย
เพลงใหม่ล่าสุดฝากด้วยนะครับใครแต่งได้แต่งเลยนะครับ
ดูหน้าอิงดิ อันไหน face face ของอิงกันนะ
อันนี้คือตั้งใจถ่ายให้น้องไหมอันเนี้ย
ให้น้องเนยช่วยเลือกให้ให้พี่อิงได้ไหมครับ
น้องเนยช่วยเลือกหน่อย
ช่วยเลือกหน่อย
ถ้าไม่มีอันไหนได้เลย ให้น้องเนยใส่หน้าให้หน่อยครับ น้องเนยน้องเนยบอกว่ามี
ไม่
เดี๋ยวลงใน Spotify ขอลองลองดูเลยแหละอ่ะน้องเนยเลือกอันไหนสองใช่ไหม
พี่เต แล้วน้องเนยรอดทุกรูปเลย น้องเนยหน้าเป๊ะทุกรูปเลยค่ะ
จริง น้องต้องเรียนแต่น้องเนี่ยโบกี้ก็รอดอ่ะ มีน้องคนเดียวอ่ะ
อ้าว
พี่ว่านี่รอด
ก็น้องมัวแต่คุยกับพี่เลยเมื่อกี้น้องว่า มันมีวิวมา
อ่าอ่าอ่า
เออ ก็ไม่รอดอยู่ดี
เอ้ยนี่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 
เฮ้ยนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
วิ
อันนี้
เก่งเกินอ่ะกาแล็กซี่
อุ้ยนี่
ไม่อยากให้เก่งขนาดเนี้ยไม่อยากให้น้องรอดอ่ะ
แหมเดี๋ยวอิงเปิดมือถืออิงให้ดูเหมือนกัน เมื่อกี้ถ่ายหลังเวทีพี่เตไม่รอสักรูป
โอเค
อันนี้อันนี้
แป๊บนึงนะครับ บอกว่าอย่าแย่งเน็ตครับเจ
ลุกขึ้นมาขำใช่ไหมคะเนี่ย
นี่
สวยเลย
อ่ะจะเอารูปนี้ให้ก็ได้ โอเคไหมครับ
โอเคไหมคะน้องเนย
ทุกคนโอเคไหมครับ โอเค
โอเคโอเค
ถ้าโอเคก็ save ครับ
อ่ะ save
save
พี่พี่เตเซลฟี่กับวงพวกเราหน่อยไหมแบบพี่เตจะเป็นคนแรกที่ได้เซลฟี่กับวงพวกเราเลย
เนี่ยแหละจะใช้ best face เพราะเวลาเราเจอวงเนี่ยเราตื่นเต้นนึกออกว่ามือเราจะแบบสั่นแล้วได้แค่รูปเดียว
สั่น
ใช่
อ๋ออุ้ย
สั่นเกิน
อันนี้เกิน
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกรรมจะตามสนองคนนั้นละ เอ้ย ได้นะครับ
ได
งั้นอันนี้เป็นหน้าป้กแทนนะครับ เมื่อกี้ขอลบนะครับเอาอันนี้เป็นหน้าปก
งั้นเป็นต้องเปลี่ยนชื่อวงอะสิถ้ามีเธอด้วยอ่ะ
ทุกคนเงียบแสดงว่าไม่มีการนะวะ
ไม่ไม่ไม่ควรแสดงไม่ควรทุกคนทุกคนเงียบ
ไม่ควรใช่ คุณเอแคร์ไม่ไม่โอเคไหมครับ โอเคแคร์เมื่อกี้คุณเอแคร์ชมทุกคนว่าแบบร้องเพอมาก
ขอบคุณค่ะน้องเนยพี่เอแคร์ชมว่าร้องเพราะมากเมื่อกี้
โอ้โหน้องเนยลุกขึ้นมาเถอะครับ อย่าไหว้เขาขนาดนั้นเลย โอเค งั้นเมื่อกี้เป็นแบบ cute ๆแล้วขออีกเซตหนึ่งเป็นเมื่อกี้เป็น feel cute girl คราวนี้ขอแบบถ้าโตขึ้นหน่อยเป็นแบบ sexy lady ไหวไหมครับ น้องเนย
โอ้ยอันนี้ต้องให้โบกี้สอนละ
น้องเนยพอพอเป็น
อืม
sexy lady ไหวไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
พอได้ใช่ไหมครับ โอเค งั้นขออีกทีนะครับ
ไม่ถามน้องด้วยเหรอ
พี่รู้ว่าน้องทำได้ โอเค
อิงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอันนี้ฉันหลับตาให้ก็ได้
โอเคโอเค
จะได้ไม่โดนเดี๋ยวฉัน
แกเมื่อกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะลองดูอันนี้ฉันให้
โอเคอะ ได้ค่ะ
เอ้ยพี่ขอถ่ายตัวเองก่อนตรงนี้แสงสวย
พี่เตค่ะทางนี้ค่ะ โอ้ตายละ
โอเค
อ่ะท่าอะไรคะน้องเนย
อะอันนี้เดี๋ยวฉันจะหลับตาให้คุณนะคะ
ได้อันนี้ท่าเซ็กซี่โอ้โห
อ๋อขาจะหล่นขอบคุณที่เตือนนะครับคุณเนย
ว้า
เกือบแล้ว เกือบมีโศกนาฏกรรม
มาถ่ายด้วยกันเลยไหม
โอเค
อ่ะน้องเนยท่านี้โอ้โห
อุ้ยประหนึ่งคอนี้ขอ Ultra Wide เพราะ Ultra Wide เขาอัปเกรดใหม่เป็น 50 ล้านพิกเซล ขายาว ขายาวนี่ขายาว
ฉันอยู่
ขอ pose ที่ขาดูสวยครับ น้องเนยสวยแล้วน้องต้องขยับ พี่หมายถึงอิงโบกี้ดีแล้วครับ ทุกคนไม่ต้องขยับครับ โอเค
ฉันเป็นตัวโดนวันนี้เนี่ยนะ
one two three โอเคครับ ดีครับอุ้ยดีดีดีหนึ่งสองสามดีครับ ดีครับดูหุ้ยสวยลูกนี้สวย
อืมอิงได้อีก
นี่ขนาดโบกี้พยายามให้เรานะ
อิงได้อีกนิดนึง
โอเค มา
โอเคแบบพี่เต
เออแป๊บนึงสิ
อันเมื่อกี้น่าจะเป็นโบนะ
เออให้น้องเนยเลือกก่อน น้องเนยโอเคทุกรูปไหมครับ พี่จะได้ไปคนอื่นเลย
ก็บอกแล้วน้องเนยรอดทุกรูปเลยเนี่ย
น้องเนยหน้าเป๊ะคนเดียวเลยนะ
จริง
จะบอกว่ากล้อง Ultra Wide ตัวใหม่ดีมากนะครับ อัปเกรดเซนเซอร์เป็น 50 ล้านพิกเซล ใครที่เป็นสายถ่าย landscape รู้รู้รู้ โอเคเพราะฉะนั้นเราได้รูปที่จะเป็นเอ่อ
เปล่า
cover ของวง INKY B เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปจัดการแบบ
ค่ะ
process เบื้องหลังก่อน งั้นเดี๋ยวขอฝากเวทีให้กับทั้ง 3 คนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงให้คุณ Tet Tawan ค่ะ เย้ทางนี้ขอบคุณน้องหมีเนยแล้วก็โบกี้มากๆนะคะที่ร้องเพลงด้วยกันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวขอเสียงดังๆให้กับน้องหมีเนยแล้วก็โบกี้อีกครั้งค่ะ น้องหมีเนย.